สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะก็ผมช่อง UUBE เช่นเคยนะคะ และตอนนี้เนี่ยเสียงเราอาจจะเบาหน่อยนะเพราะว่า ไม่สบายเป็นคนที่ เป็นภูมิแพ้หนักมาก <laughs> หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานสิบกว่าวันได้นะคะทุกคนก็ต้องขอโทษจริงๆนะ เรา ไม่รู้เราไม่รู้ว่าจะหายไปนานขนาดนี้นะคะ ไม่คิดว่ามันจะนานถึงสิบกว่าวันเลยเนาะก็ ถ้าใครน้อยนะคะ เราไม่ว่าเลยค่ะน้อยได้เลยค่ะน้อยเราเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าเราหายไปนานมากจริงๆ และกลับมาพร้อมกับอัปเดตใหม่สองอย่างที่สุดจึ้งแบบว่าเป็นสิ่งที่เรานะคะ <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะโอ้เสียงเปลี่ยนเลย นี่นะคะเป็นอัปเดตใหม่นะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับรถบัสเนาะเออ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยค่ะ อัปเดตแบบสดๆร้อนๆเลย แต่ก่อนอื่น มาปรับหน้าจอกันก่อนค่ะ โอเค ปรับหน้าจอเรียบร้อยแล้ว อัปเดตเลย สี่คูณสามนี่เท่าไหร่ทุกคนคิดซิ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกหรือเปล่า คิดออกไหม ถ้า you คิดไม่ออก I ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ คือมันมีเลขเดียวที่เยอะที่สุดก็เป็นสิบสองนะคะ โอ้ อันที่จริงก็นั่งนับนิ้วอยู่ค่ะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> แต่เราก็จะรอนะคะ เข้ามาในหน้า Play Store เราก็กดอัปเดตเลย อัปเดต อัปเดต อัปเดตไปเลยนะคะ นี่แบบนี้ เราก็อาจจะปิดส่วนด้านขวานะคะ เพราะเลี่ยงลิขสิทธิ์ค่ะ เรายังเด็กอยู่ยังจ่ายค่าลิขสิทธิ์ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรอตัวก่อน อืม เดี๋ยวรอตัวก่อน อืม <laughs> ก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ในเกม Avatar World นะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างหลังจากที่หายไปสิบวันไม่ได้อัปเดตไม่ได้อะไรเลยเนาะ ก็ นานเนาะ สิบวันกว่าๆเลยหายไปนานมาก เอาจริงนะถ้าคุณดูดูที่อยู่บ้านเราแล้วเนี่ยคงจะแบบเหมือนกับรูปที่เราขึ้นตอนเนี้ย มันก็คงจะเป็นแบบเนี้ย คือแบบ ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก <laughs> เรากลับมาพร้อมกับการพูดที่แปลกไปนะคะ ปกติเราก็จะพูดแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหม แต่ตอนนี้นะคะเริ่มจะพูดมากแล้วค่ะ เพื่อความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอกลักษณ์ไหม มันเป็นเอกลักษณ์ของแบบการ เป็นเอกลักษณ์นะคะ อุ้ยได้เล่นแล้ว เย่กูจะได้เล่น แทบร้อง ไปเลยค่ะ จืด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  เราก็จะ ลอยตะล่องตะล่องตะเดียวตะตรงตรงตะตรงไปเลยค่ะ เราก็รอนะคะ เรามีผู้ติดตามก็สองร้อยกว่าแล้วในช่อง ยู บี นะคะ เรารักทุกคนนะ เอ๊ะ
Puzzle, puzzle.
มาเล่นอัปเดตใหม่กันเลยค่ะ นี่ตรงนี้ เห็นเขาบอกว่ามีรถโรงเรียนที่แบบว่ามันไปขึ้นหน้าอัปเดตนะคะ มีรถโรงเรียน รถโรงเรียนคือแบบน่าน่าเล่นมากเลย เรามาดูกันค่ะ โอ้ นี่ไง นี่ไง ทุกคนนี่ไง นี่ไง ได้ละ อันนี้เป็น อุ้ย กล่องข้าวน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราเอากล่องข้าวนี้ไป โบกรถค่ะ โบกรถ อย่านะคะ ให้คนข้ามค่ะ ให้คนข้าม เออ ลูกจ๋าไปโรงเรียนดีๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มารับ อ้าว แม่ไปมารับพรุ่งนี้ล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเย็นนี้แม่จะไปเสริมสวยสักหน่อยลูก คงจะช้าเลย ฮะ โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ มีดินสอนะ แล้วก็มีเด็กนักเรียนนะคะ อู้ เหมือนเขาจะให้หาเป็นลูกบอลนะคะ โอเค โอเค มันก็มีประมาณนี้นะทุกคนกับที่ที่นี้ อุ้ยทุกคนเห็นไหมนี่ ป้ายรถโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสด้วยแต่ยังไม่ยังไม่อัปเดต อีเราชอบแบบมันสวยมากเลยอ่ะ ยิ่งออกมาข้างนอกนี่ยิ่งสวยเลยอ่ะทุกคน อันนี้เนี่ยเขาให้เราไปหาแน่ๆเลยเนี่ยทุกคนตรงเนี้ยเขาให้เราไปหาแน่ แต่ว่าใช่ อืม เรื่องประตูโรงเรียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เผื่อมันจะมีรถโรงเรียน เพราะว่าเรายังไม่เห็นโรงเรียนเลยนะคะ ไปไปกันเลย หาดูสิ อุ๊ย คุณผู้ชายคนนี้คะ คุณเป็นเบื้องหลัง อย่าเข้ามาค่ะ มันไม่เห็นมีรถโรงเรียนเลยอะ ไม่มีรถโรงเรียน เอาตกใจหมดอุ๊ย มาแล้ว อุ๊ย เมื่อกี้ตอนตอนนั้นอะเรากดตรงรถโรงเรียนตรงเนี้ยรถโรงเรียนก็มาเลย หรือว่าเราแค่นั่งรอก็ได้ ไม่รู้อะ เข้าไปไม่ได้อะทุกคน อุ๊ย นั่งได้ เรากดตรงปุ่มเขียวแล้วมันเข้ามาเลยอะเนี่ยปุ่มเขียวเขาบอกให้กดนะคะ อุ๊ย ใหญ่มาก กระเป๋าน่ารักมาก นี่อันนี้คือแบบ ลงตรงนี้ค่ะ ลงตรงนี้ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ เอ้ย อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นหน้าตาคล้ายๆพัดลมเหรอ อ๋อ พัดลมแบบไปโรงเรียนอากาศร้อนไง โรงเรียนใครมีแอร์บ้างคะ หายากเลยเนาะ โรงเรียนติดแอร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะแบบ ค่อนข้างมีราคาแพงเนาะ และไอ้ตรงนี้ค่ะ คือความลับที่น่าจะเด่นชัดมากๆ โอ้ มันเปิดไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองดู อันนี้ล่ะ เนี่ยทุกคนมีเป็นกระดาษสีนี่ เอาไว้ทำอะไรอะคะ กรรไกรเหรอ กรรไกร ก็กรรไกรหายไปไหน เดี๋ยวเราค่อยมาทำความลับดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราลองให้โรงเรียนไป นี่ไงเราโรงเรียนไปแล้ว โอ้ ถึงแล้วเหรอ โรงเรียนกำลังไปนะคะ ค่อยๆขับไปทีละนิด กำลังจะพูดว่าทีละช้าๆ นี่ไม่ช้าเลยค่ะ คุณพี่ <laughs> นี่แล้วเราก็ กดออกไปจากรถลอยเลยแบบนี้ มันก็จะลงมาใช่ไหม นี่เราอยู่ที่โรงเรียนแล้ว เฮ้ยเอามาทำละครสั้นได้แล้วเหรอครับเนี่ย เฮ้ย โอเคดีมากเลยนะคะทุกคน เราสามารถเอามาทำละครสั้นได้แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่เราถ่ายแค่ชีวิตตอนเช้าตอนนี้เราจะถ่ายตรงในโรงเรียนแล้วเหรอ วิ ใครอยากดูนะคะ อย่าลืมติดตามดูได้เลยนะ เพราะตอนนี้เราจะกลับมาลงคลิปทุกวันแล้ว วันไหนเราจะไม่ วันไหนที่เราไม่ลงนะคะ เราจะลงโทษตัวเองด้วยการทำอะไรดี เปิดหน้าเหรอ อืม แล้วน่าจะเปิดหน้า แต่ไม่ใช่การเปิดหน้าธรรมดาคง น่าจะ ใส่เสื้อผ้าที่มันคล้ายกับในชีวิตจริง โอเค เอาทั้งหมดห้าชุดละกัน อืม คลิปต่อไป ไม่ใช่คลิปต่อไป ถ้าเราไม่ลงคลิปหนึ่งวัน ทวงได้เลยค่ะทุกคน เราสาบานจากใจจริงที่รักแฟนคลับ <laughs> โอ้ยทุกคน ทุกคนคิดว่าเราเปลี่ยนไปหรือเปล่า เราปัญญาอ่อนขึ้นหรือเปล่า เราเริ่มเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ คือเราไม่อยากจะเกรงเนาะ เพราะถ้า ฮะ เอาโอ้รถโรงเรียน เฮ้ย อืม แล้วตัวละครยังอยู่ในนั้นน่ะ เอาไม่เป็นไรค่ะ โอเค ถ้าเราเกรงมากมันก็จะไม่ค่อยสนุกเนาะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว